เอาเป็นไงบ้างครับ
ก็คือในนโยบายที่เราจะต้องส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยสุขภาพเนี่ยทุกหมู่บ้านมีพี่น้องประชาชนอยู่หลายหลายพันหลังคาเรือนดังนั้นนะเมื่อเราเอาของที่มีคุณคุณภาพอย่างเงี้ยที่เห็นอย่างที่นโยบายที่ท่านจะลงทุกหมู่บ้านเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ประชาชนตื่นเต้นและตื่นตัวคือมันไม่ใช่ออกกำลังกายธรรมดากำลังกายธรรมดามันเป็นนวัตกรรม
อ่า อ่า อ่า
ในการออกกำลังกาย
อ่า
ที่ที่ดีแล้วก็ควรส่งเสริม
อะไรนะ
เจ็ดสิบค่ะ
นี่เจ็ดสิบแล้วยังมาออกกำลังกายนะโอ้โหนี่เห็นไหมนะ
เห็นเดินมาตั้งนานแล้วนะเดิน
ทุกวัยนะสามารถที่จะออกกำลังกายได้หมดเลยนะฮะ ดังนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะเราให้ทำให้ทั้งเพราะว่าจริงๆอบตเองนะครับยังไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่มาสนับสนุนทางหมู่บ้านจัดสรรนะครับเราเห็นว่าเครื่องออกกำลังกายนี่แหละเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เลยมาในวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปหลายๆหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นายกก็ไปกับท่านประสานแขกซองอบตหมู่ที่สองครับมาชม นะที่นายกเองนะครับ
โอ้แต่ตรงนี้ถ้าท่าน
ได้พบปะพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีออกกำลังกายไปเลยครับไม่ต้องห่วงครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับเป็นยังไงครับเครื่องออกกำลังกาย
ก็ ก็ดีค่ะ <chuckles> ใช่
ดีนะ
ดูแข็งแรงดี
โอ้โห แข็งแรงดีด้วย
ใช่
มาออกทุกวันหรือเปล่านี่
เกือบทุกวันค่ะ
โอ้เกือบทุกวันเลย
แต่แต่ช่วงนี้แบบเหนื่อย ๆ ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ออก ปกติก็จะมาออกเกือบทุกวัน
เออ ชอบเครื่องไหนชอบเครื่องไหน
ชอบเครื่องจักรยาน
อ๋อจักรยานเนาะโอ้โหนะ
เครื่องนู้นใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะโอเค
ค่ะ
อ่าว่าไงคุณพี่อย่าเพิ่งไปไหนโอ้โหดูเหงื่อซกเลยโอ้เล่นเครื่องเล่นเล่นเล่นกี่ชิ้นละ
ก็หลายชิ้นครับ
หลายชิ้นนะ
ครับ
โอเคดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ก็ดีครับ
ดีเนาะโอเคครับก็เป็นของขวัญปีใหม่ใกล้ๆปีใหม่มาให้กับพวกเราทุกคนได้ได้ออกกำลังกายเพราะอาราบิกมันไม่มีเพราะอาราบิกไม่มีก็เราต้องมาเสริมตรงนี้นะครับสวัสดีครับ ก็มาเรื่อยๆเนาะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะไปหลายๆที่โอ้นี่นี่เขาเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นอ่านี่นี่มาดูนี่ครอบครัวอบอุ่นครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ ดีครับผม
ดีครับ
ตั้งแต่มีก็มาเล่นบ่อยครับ
อ๋อ มาเล่นบ่อยนะโอ้โหดีไหมครับหนู
ครับผม
ดีมากครับ ก็อ่ามาดูที่พฤกษาสี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่พฤกษาบีอีกทีหนึ่งครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรครับ แล้วเป็นเป็นยังไงครับ ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนครับท่านอบตเด่นนภาสกิจสวัสดิ์ครับ
ก็ต้องกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพฤกษาบีนะครับวันนี้ท่านนายกแดงนะครับนายกตองสามนายกสมาคมปตอยให้ไทยครับได้ ก็ได้ขอเครื่องออกกำลังกาย
อ่า
ซึ่งสมาชิกเองก็ พร้อมยกมือให้
ยกมืออ่า
นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกบ้าน
พอได้ฟังฟังว่ามีคนเยอะนะครับ นายกเองก็เห็นว่าพฤกษาบีเป็นเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ
ใหญ่ครับ
นายกก็เลยอนุมัติอีกชุดหนึ่งครับ
ครับผม
แล้วเราจะเอาไปไว้ตรงไหนอีกชุดหนึ่ง
ก็เดี๋ยวต้องถามเจ้าของพื้นที่ทางนิติว่าตรงไหนเหมาะสม
แล้ว อ่า อ่า
นะฮะต้องถามนิติเขาก่อนนะครับ
อ่า เดี๋ยวถามนิติเขาก่อนครับเป็นไงบ้างดีไหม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 
สวัสดีค่ะดีค่ะ
ออกทุกวันหรือเปล่านี่
ทุกวัน
วันอ๋อทุกวันนะ
แต่ตอนเช้าบางทีก็มา
โอ้บางคราวก็ดีมาดีไหมนี่เครื่องเครื่องออกกำลังกายอย่างนี้เนี่ย
ตอนเย็นก็มา ดีมากค่ะ
ดีมากเลยนะโอ้โหยังไม่เคยเห็นมีออกกำลังเครื่องอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เออนี่แหละนะ
เนี่ยทนทานที่สุดแล้วนะ
แต่พี่คะ
ทนนานที่สุด
เวลาฝนตกฟ้าร้องพี่อย่ามาเล่นนะคะ
<laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ ออกทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ <laughs> เออ
ดีนะ ออกกลางเช้าเย็นเลยโอ้โห
ของใหม่ด้วย <chuckles> แต่ปกติก็ออกอยู่แล้วออกเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
เออเจอของใหม่ด้วย ออกอยู่แล้วนะฮะ เออเนี่ยนี่เครื่องเครื่องนี้มันทำให้นี่สวดทรงองค์เอวดีมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะได้หมด ได้ทุกส่วน
ได้ทุกส่วนเลยนะครับดีไหมมีมีเครื่องออกกำลังกายนี่
ค่ะ
ดีมากเลยครับ
นิดเดียว
มาออกกำลังกายทุกวันเปล่า
มา
ไม่ได้ทุกวันครับ
เออแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่มาออกไหม
บอกครับ
เอาบอกครับแล้วคุณพ่อแม่ว่าไง
ก็มาครับ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ก็มาเห็นไหม
ไปบอกพ่อแม่
นะสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับใช้ดีนะครับ
ดี ใช้ดีมากเลยนะ
ดีครับเนี่ย
เออทนฟ้าทนฝน
ทนทนผล
อ่านี่รู้จักอบตเด่นไหม
ครับ
นี่อบตที่เขาเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้นะมีอะไรแจ้งอบตเด่นนภานะครับดีไหมครับ
ใช่ ดีค่ะ
ดีนะ
ค่ะ
อยากให้อยากอยากให้มีอีกไหม
อยากให้มี อยากให้มีหลังคาด้วย
อยากให้มีหลังคาด้วยอ่าเดี๋ยว อบตเด่น กับ
พรุ่งนี้เข้าสภายกมือเลย
บุคคล มาทั้งครบทั้งสามบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวนายกก็จะพาไปทุกหมู่บ้านประมาณสามสิบกว่าหมู่บ้านนะครับที่ได้ที่มอบให้งบประมาณเกือบหกสิบล้านนะครับที่มอบให้เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ